แล้วถ้าแม่แก่ไปอะ
อืม
ลูกจะดูแลแม่หรือเปล่าบอกดูสิ แต่ไม่ใช่เพราะบุญคุณหรอกนะแต่เพราะหนูรักไง
อืม
อืม <chuckles>
ง่ายๆนะ
อือ ครับ
ง่ายๆค่ะตรงไปตรงมาแค่นี้เอง
ครับ
ผมก็เลยคิดว่า
ผมว่าบรรยากาศ ผมว่าบรรยากาศบ้านอย่างเงี้ยดีครับมันเป็นบรรยากาศที่มันมีความน่ารักมีความพูดคุยแล้วก็เป็นบรรยากาศที่พ่อแม่รู้ว่าจะต้องหยิบประเด็นไหนมาคุย แล้วก็ ไม่จำเป็นจะต้องหนักในแบบนี้ทุกวันนะครับ แล้วมันก็กลายเป็นประเด็นที่แบบมันสามารถที่จะเอามาเคลียร์นานๆทีก็เอามาเคลียร์แบบเหมือนเอามาคลี่กันบนโต๊ะอาหารแล้วก็มาพูดคุยกันแล้วก็ได้ จะได้เป็นการ educate ทั้งสองฝั่งนะครับผมว่าอันนี้อาจจะพูดให้คุณผู้ชมได้ฟังก็คือการเอาประเด็นอย่างเงี้ยมาเปิดบนโต๊ะอาหารมันคือการ
ครับ
educate สองฝั่ง educate สองฝั่งหมายถึงว่ามันทำให้พ่อแม่รับรู้เองว่าลูกคิดยังไงแสดงว่ามันคือมี pressure และพ่อแม่รู้ว่า pressure เราอาจจะคุยมากไม่ได้ไม่ต้องคุยเยอะนะแต่รู้ว่าโอเคเด็กคิดยังไง เด็กเองก็รู้ว่าพ่อแม่คิดยังไง มันทำให้ทุกคนรู้จัก state ของตัวเอง แล้วก็รู้ว่ามุมมองของอีกคนหนึ่งคิดยังไงทำให้บ้านเนี่ย ความคิดไม่ห่างกันเกินไป นะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากก็คือทำให้เด็กรับรู้ว่าพ่อแม่คิดอะไรแล้วทำให้พ่อแม่รับรู้ว่าเด็กคิดอะไรนี่คือสิ่งที่ quality time เหมือนครูโกะได้บอกไว้ครับว่ามันสามารถที่จะทำให้ทั้งคู่เนี่ยรับรู้ว่าแต่ละคนคิดกันแบบไหนและอย่างไร มันมีอาจารย์ คณบดีผมนะครับที่ครุศาสตร์จุฬาเขาแกก็พูดไว้ว่า ขอให้พ่อแม่เนี่ยสอนลูกไปเหอะเล่าให้ลูกฟังว่าพ่อแม่คิดยังไง ถูกหรือผิดไม่รู้ไม่เป็นไรในแต่ เป็นในแบบที่พ่อแม่คิด ก็เล่าให้เขาฟังบอกให้เขาฟังแต่เด็กเนี่ยนะวันนี้มันจะถูกซึมซับเข้าไปอยู่ในร่างกายตัวเอง แต่เวลาเจอปัญหา เขาจะย้อนกลับมาถามว่าเฮ้ยถ้าเป็นแม่ แม่จะคิดยังไงแม่จะทำอะไร ถ้าเป็นพ่อเอ๊ะเกิดปัญหาแบบนี้พ่อจะทำยังไงพ่อจะคิดยังไง แล้วมันจะเอาตรงนี้ครับมาช่วยให้เขาผ่านสถานการณ์ต่างๆได้อย่างเช่นสมมติว่าเขาไปเจอเหตุการณ์ทะเลาะกับเพื่อนบ้าน เอ้ยถ้าเป็นแม่เราแม่เราจะคิดยังไงนะ แม่เราบอกเอ้ยอาจจะไม่อยากไม่ต้องไปทะเลาะเขาปล่อยเขาใจเย็นๆกับเขาบ้าง มันก็จะเป็นมาตรฐานหนึ่งที่ทำให้รู้ว่าพ่อแม่เราคิดแบบไหนแล้วในสถานการณ์แบบนี้เขาจะผ่านมันไปยังไงถ้าเราคิดเหมือนพ่อคิดเหมือนแม่อย่างนี้ก็เป็นจุดที่ดีเหมือนกันครับ ก็ช่วยให้สามารถ state ของลูกแล้วก็พ่อแม่ได้ มองเป็นภาพเดียวกัน คล้ายๆกับคนที่อยู่ในทีมเดียวกันนะครับมองไปในภาพเดียวกันแล้วก็รู้ว่าแต่ละคนมีความคิดแบบไหนและแตกต่างกันอย่างไรแล้วเราก็จะไม่ก้าวข้ามหรือไม่ล้ำเส้นแต่ไปอยู่ใกล้ๆเส้นด้วยกันแล้วก็เดินไปพร้อมกันได้ครับผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยครับ